ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีบทความมานำเสนอเรื่อง ทำอย่างไรเมื่อคุณก้าวเข้าสู่วิกฤตวัยกลางคน วิกฤตวัยกลางคนเกิดขึ้นกับผู้ที่อยู่ในช่วงอายุ 35-50 ปีซึ่งถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต อาการที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตนี้คือการคิดหมกมุ่น วนเวียนเกี่ยวกับชีวิตของตนเองว่าชีวิตนี้คงอยู่อีกไม่นานนักทำให้จดจ่อคิดถึงตนเองอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตครอบครัวด้านการงาน ด้านสุขภาพ ทางการแพทย์กล่าวว่าวิกฤตวัยกลางคนไม่ใช่โรคทางจิตแต่อย่างใด แต่เป็นอาการที่พบได้ในคนทั่วไปซึ่งอาจจะเป็นมากหรือน้อยแตกต่างกันออกไป ในกรณีที่มีอาการรุนแรงอาจจะตัดสินใจทำอะไรลงไปแบบหุนหัน พลันแล่นโดยไม่นึกถึงผลที่จะตามมาเช่น อยู่ๆก็ลาออกจากงานที่มั่นคงขอหย่าร้างจากคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมานาน ทั้งๆที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเอาเงินเก็บทั้งหมดที่มีไปซื้อของราคาแพงที่ไร้สาระ หนีจากสังคมเดิมๆไปใช้ชีวิตตามลำพัง หรือลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตนเองแบบหลุดโลกในกรณีนี้ผู้เขียนเคยบอกว่า รู้จักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ลุกขึ้นโกนหัว และไปสักลายทั้งตัวตอนที่อายุจวนจะ50โดยหลังจากที่ไปทำแบบนั้นได้ไม่นานก็รู้สึกผิดหวังและโกรธตนเองว่าไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยจนในที่สุดก็คิดหมกมุ่นอยู่กับตัวเองจนทำให้เกิดอาการเป็นโรคซึมเศร้าตามมา สาเหตุของการเกิดวิกฤตวัยกลางคนคือ 1. เกิดจากฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงคนในช่วงวัยกลางคนนั้นจะมีอาการของคนที่ เข้าสู่วัยทองในผู้หญิงจะเข้าสู่ช่วงหมดประจำเดือนทั้งเพศชายและเพศหญิงจะมีความต้องการทางเพศและสมรรถภาพทางเพศลดลง อีกทั้งมีประสิทธิภาพในการทำงานช้าลงซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดง่ายและเบื่อหน่ายตนเอง 2. ความเสื่อมถอยของร่างกายในช่วงวัยนี้สภาพร่างกายจะอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด บางคนเริ่มมีโรคประจำตัวเช่น โรคความดันสูงโรคเบาหวานโรคหัวใจ นอกจากนี้ร่างกายก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเสื่อมถอย เช่นรูปร่างไม่เฟิร์ม ฟิตเท่าที่เคยเป็น ผมหงอกหัวล้านหน้าเหี่ยว ซึ่งทำให้หลายคนยอมรับในสภาพการเปลี่ยนแปลงของตัวเองไม่ได้ 3. การเสียชีวิตของคนที่รักและผูกพัน ในช่วงวัยนี้มักจะพบกับการสูญเสียของคนที่ใกล้ชิดบ่อยมาก เช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องเพื่อนสนิท ซึ่งก่อให้เกิดความเสียใจจนหลายคนรับไม่ได้ 4. ชีวิต ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เมื่อมาถึงช่วงวัยนี้ซึ่งเป็นวัยที่ชีวิตน่าจะ เริ่มอิ่มตัวและประสบความสำเร็จตามที่คิดไว้ ทั้งในเรื่องของชีวิตคู่และการงานแต่ก็ยังมีหลายคนที่ชีวิตยังไม่ไปถึงเป้าหมายที่ตนเองวางไว้จึงทำให้มีความรู้สึกที่กดดันกับตนเอง และขาดความสุขกับชีวิต วิธีป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องเลวร้ายเมื่ออยู่ในช่วงวิกฤตวัยกลางคน 1. ระบายความในใจเมื่อมีปัญหาอย่าเก็บเอาไว้คนเดียว แต่ควรปรึกษาคนที่ใกล้ชิดและไว้ใจได้เพราะ ในช่วงวิกฤต วัยกลางคนมักจะตัดสินใจอะไร อย่างหุนหันพลันแล่นซึ่งอาจเกิดผลร้ายตามมาในชีวิตได้ 2. อย่าทำตนเองให้ว่างในช่วงวัยกลางคนเป็นช่วงวัยที่ลูกเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ซึ่งไม่ต้องให้พ่อแม่มาดูแลแล้วจึงอาจจะทำให้พ่อแม่รู้สึกเหงาดังนั้นพ่อแม่ก็เคยติด ลูกจึงควร หากิจกรรมอื่นๆที่ตนเองชอบมาทดแทน เช่นเดินทางท่องเที่ยวออกกำลังกาย เลี้ยงสัตว์ปลูกต้นไม้ 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกาย นอกจากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงและป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้แล้ว การออกกำลังกายยังช่วยลดความเครียดและป้องกันการเกิดโรค ซึมเศร้าได้ด้วย ดังนั้นผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนควรจะออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ เพื่อที่จะมีสุขภาพ กายและสุขภาพจิตที่ดี 4. ศาสนา แก่นแท้ของทุกศาสนาล้วนมีหลัก คำสอนที่ชี้ให้คนได้เห็นถึงสัจธรรมและความอนิจจังของชีวิตว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นเปลี่ยนแปลงและเสื่อมถอย ดังนั้นผู้ซึ่งอยู่ในช่วงวัยกลางคนที่เกิดความเครียดในช่วงวิกฤต นี้ควรพึ่งพาในหลักคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือเพื่อที่จะนำหลัก ศาสนานั้นมายึดเหนี่ยวให้จิตใจ ไม่สั่นคลอนไปกับความเสื่อมถอย ช่วยให้จิตใจพบกับความสงบและไม่ฟุ้งซ่าน วิกฤตวัยกลางคนเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้กับคนทั่วไป ในวัยผู้ใหญ่ดังนั้นเมื่อชีวิตของเราเปลี่ยนผ่านมา ซึ่งช่วงวัยนี้แล้วให้เรามีความเข้าใจตนเองและดูแลเอาใจใส่ตนเองทั้งสุขภาพและกาย ใจให้ดีอย่าปล่อยให้มีความเสื่อมถอย และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตมาทำลายความสุขในชีวิตของเราเลยขอบคุณ